สวัสดีครับผม oat peerawat นะครับ วันนี้ผมจะมาสอน tutorial การทำ intro ซีรีส์ฉลาดเกมส์โกงนะครับ อันเนี้ยผมก็จะวาดไว้เสร็จหมดละ ผมจะไม่ได้มาสอนว่ามันต้องวาดอะไรยังไงนะครับ เพราะว่าตอนที่ผมทำไปเนี่ยผมก็ทำประมาณครึ่งชั่วโมงแล้ว ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะนานนะ แล้วก็คลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ ผมก็เลยทำไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดู layer ก่อนนะครับว่าที่ผมทำไปเนี่ยมันมี layer อะไรบ้าง มันก็จะมี layer แรกนะครับเป็น background ก็จะเป็นกระดาษ เราก็จะ retouch ส่วนที่มันยับยับเกินไป แล้วก็วางเล็กวางน้อยซ้ำๆกันไปครับ มันจะได้ประมาณนี้ แล้วเราก็จะมาวางพวกค่าดำๆตรงต่างๆนะครับ ที่ผมวางไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็คือผมก็จะดูตาม reference จากหนังเลยนะครับ ว่ามันทำยังไง เราก็จะได้ทำตามแบบหนังเลย มันจะได้เหมือนๆกันนะครับ ก็จะเป็นชื่อผม peerawat ไทยเจริญครับ แล้วก็จะมีน้อยด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็น brush ก็จะเป็นเหมือนว่าดินสอในขีดขีดขีดเข้าไป เดี๋ยวเราไปทำในโปรแกรม After Effects อีกรอบหนึงแล้วก็จะเป็นตัวผมนะครับ ที่ตัดต่อมาเรียบร้อยแล้ว จะได้ประมาณนี้ แล้วก็จะมีอีกคนนึงเป็นแขกรับเชิญพิเศษของเราครับ ก็คือปาหยุดจันทร์อังคารานะครับ ผมก็จะเป็นนักเรียนแล้วกัน ส่วนคนนี้ก็จะเป็นผอนะครับ ที่กงจีโรงเรียนแล้วกัน คือลุคเขาเนี่ยมันเหมาะดี อืม ก็จะประมาณนี้ อันนี้คือ reference ก็คือมันจะไม่ได้เหมือนเป๊ะหรอก เราจะเอามาแบบว่าความรู้สึกแล้วกัน พวกนี้มันจะคล้ายๆกันใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเราก็จะเซฟ พี เอส ดี นะครับ เข้าในโปรแกรม After Effects เลย พอเราทำไฟล์จาก Photoshop เสร็จเนี่ย เราก็จะโยนเข้ามาใน After Effects เลยนะครับ ในหน้า After Effects เนี่ย มันก็จะมี layer ต่างๆเลยที่เหมือนใน Photoshop นั่นเอง เราลองมาดู reference คือผมมาคัด reference มาแล้ว จากเว็บ วี ที วี นะครับ เห็นไหมครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เห็นไหมครับว่าตรงเนี้ยของหน้านักแสดงกับตัวดินสอบัตรด้านหลังนะมันจะเป็นคนละ layer กับ background ที่เป็นกระดาษตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เราลองดูตรงนี้ครับ มันจะมีความอีกมิติหนึ่งขึ้นมา เห็นไหมมันจะไม่เท่ากัน งงไหมทำเป็นแบบว่า ทรี ดี Camera ประมาณนั้นครับ มันจะเป็นค่าดินสอที่ขีดขีดขึ้นมาประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองทำของเรากันบ้างดีกว่าทำยังไงบ้าง เรามาเริ่มกันเลยนะครับผม ก่อนที่จะเราจะเริ่มทำนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปแล้วกัน โอเค เรามาเริ่มกันดีกว่า โอเค อย่างแรกนะ ผมก็จะมีเป็นบัตรใช่ไหมครับ ก่อนที่เราจะทำบัตร ผมจะสร้าง layer ขึ้นมา layer new แล้วก็ shape layer ครับ เราจะทำบัตรให้ให้มันเป็นแบบว่าเหมือนดินสอขีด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 พวกนี้ เราก็จะไปที่ add ตรงนี้ครับ แล้วเราก็เลือกคำว่า path นะครับ มันจะเป็นปากกาขึ้นมาละ ผมก็จะลากไปเลยครับ ตามดินสอที่เราขีดขีดไปเลย มันยังไม่ขึ้นอะไรครับ เราก็จะใส่ stroke เข้าไป เห็นไหมครับ มันจะขึ้น stroke มาแล้ว เราก็ปรับ stroke ด้วย ก็จะปรับไปประมาณ ห้าสิบ แล้วกัน อ่ะ ผมเอาประมาณนี้ อืม เราก็จะวาดไปเลยนะครับ ตามที่เราต้องการว่าอยากให้มันเป็นแบบไหน อ่ะ ผมก็จะวาดไปมั่วๆกันแล้วกัน อ่ะ ผมวาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันจะได้มาเป็นหน้าต่างแบบนี้นะครับ เป็นสี่เหลี่ยมๆ อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเลย ผมก็จะมาคลิก add อีกรอบหนึ่ง เลือก Trim Path นะครับ แล้วเราก็เข้าไปข้างใน มันจะมี start end offset เราจะเลือกคำว่า end เนี่ย จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงเนี้ย ปรับให้เป็นศูนย์ก่อนครับ เราลองหมุนดูเห็นไหม มันจะเป็นเหมือนว่าค่าดินสอขีดขีดขึ้นมาแล้ว ผมจะปรับ keyframe ให้มันกดติ๊กตรงนี้ บ๊อบ มันจะขึ้นมาเป็นจุดตรงนี้ละ ผมจะเอาวินาทีที่ห้าแล้วกัน แล้วก็เอาให้มันเสร็จสัก ยี่สิบ แล้วก็ปรับให้เป็นร้อยครับ อ่ะ แล้วลองมาลองเล่นดู เห็นไหม มันจะเป็นค่าดินสอในขีดที่ขีดเข้าไปแล้ว มันเร็วไปก็เอาให้เป็นสักนี่แล้วกัน ขยับมา อืม ชึบชึบชึบอ่ะ ผมโอเคตรงนี้ละ ผมก็จะมาใส่เอฟเฟกต์ให้มันนะครับ เป็นที่ชื่อว่า fast blur แล้วกัน ลากเอฟเฟกต์เข้ามาใส่ได้เลย ใน shape layer ลองดึงตรงนี้ไว้ครับ ให้มันเบอร์เบอร์ ผมจะเอาสักสิบแล้วกัน อ่ะ ใน shape layer นะเราก็ตั้งชื่อมันได้เลยครับ ว่าจะเอาเป็นชื่ออะไรก็แล้วแต่ ผมจะเอาเป็น stroke แล้วกัน ผมก็จะเอา stroke เนี่ยกับ brush ของโอ๊ตเนี่ย ผมจะกดโซโล่ดูก่อนครับ ใน brush ของผม เอา stroke ตรงนี้ขึ้นมา เห็นไหม ผมจะเอา brush ตรงเนี้ย เห็นครับคำว่า track matte ถ้าใครไม่ขึ้นตรงเนี้ย ให้กด switch mode ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ มันจะเป็น switch มาหน้านี้แหละ ผมก็จะเลือก none เนี่ยครับ ให้เป็นคำว่า alpha matte ครับ เห็นไหมครับ ในตัว brush ของผมเนี่ย มันก็จะขึ้นมาแล้ว เห็นไหมครับ ตามรอยดินสอเลย ผมจะกด duplicate ขึ้นมาก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาไปใส่ในพอประยุทธ์นะครับ เอาไว้ข้างบนก่อน เราจะ pre-compose มัน เลือกสองตัวนี้ กด Ctrl Shift C ครับ pre-compose ให้มัน โอเค ได้แล้ว เห็นไหมครับ ก็จะได้มาแล้ว Character อันนี้ไม่ได้ใช้นะครับ เอาไว้ด้านล่างเลย โอเค ก็จะเป็นรูปผม เปิดตรงนี้ ผมก็จะ duplicate ขึ้นมาครับ ก็คือ Ctrl D หรือกด Ctrl C Ctrl V ก็ได้เหมือนกัน อันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับ กดมาเลย แล้วก็จะเอาไปไว้ข้างบนใน Character Oat นะครับ ผมก็จะเอา Character Oat เนี่ย แล้วเราก็จะเลือก Track Matte ตรงนี้ให้เป็น Alpha Matte เห็นไหมครับ ในภาพของผมเนี่ย มันก็จะตามบัตรเลย ตามที่เราขีดสโตรกไว้นั่นเอง เรามาลองดู เห็นไหมครับ ตามเลย อืม เห็นไหมแต่ว่าตรงนี้มันมีเสื้อผมเกินมาครับ ผมก็จะคลิกที่ layer โอ๊ต roto มันออกเลย แล้วเราก็กด subtract มันครับ อืม ก็จะได้มาแล้ว ปรับ make feather สักหนึ่งอ่ะ ก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวผมเสร็จแล้ว ต่อไปก็จะเป็นท่านผอนะครับ ที่โกงกินโรงเรียน เราก็จะเอา stroke ที่เรา duplicate ไว้นะเอามาไว้ข้างบนบัตร ก็จะตรงเนี้ยย้ายออกมามาครับ กดตรงนี้ครับ มันจะขึ้น select เป็นสี่เหลี่ยมๆลากมันมาให้หมดครับ ปึ๊บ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  ถ้าไม่อยากให้เหมือนเราก็ลบในส่วนที่เราไม่ต้องการทิ้งได้เลยครับไอ้พวกจุด dot ต่างๆพวกนี้ ประมาณนี้ปิด character ไปก่อน จึ๊บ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 อ่ะได้มาละ ตัวนี้ก็จะเป็นตั้งชื่อใหม่ไป ชื่อนี้บัตรนะครับ ที่เป็นดำๆเราดินสอเนี่ย เราก็จะเป็น Alpha Matte ไปเลย เราก็จะได้มาละ หรือจะเอาให้มัน animate พร้อมกันมาเลยก็ได้ จะได้ขึ้นมาพร้อมๆกัน เป็นคู่หูดูโอนั่นเองครับ นักเรียนกับผอ เสร็จแล้วเราก็จะ pre-compose มันเหมือนเดิมครับ เลือกสองตัวนี้ Ctrl Shift สี่ แล้วก็ตั้งชื่อมันไปเลย อ่ะ ตั้งชื่อเสร็จแล้ว เราก็จะ duplicate ขึ้นมาเลย มาไว้ในข้างบน character แล้วก็เอา character เนี่ยเป็น alpha matte แล้วก็เปิดตามันครับ จะได้มาแล้ว เป็นไง มันก็จะคล้ายๆ reference เลยนะครับ คราวนี้มันก็จะมีความแบบว่ามีกล้องขยับด้วย พวกนี้เล็กๆน้อยๆ อันนี้ก็จะมีแบบว่ากล้อง dolly ออกมาครับ แล้วก็ภาพเนี่ยจะเป็นคนละมิติกัน แต่เราเอาแบบนี้เลยกัน ผมก็จะเอา background ทั้งหมดเลยตรงนี้ที่เป็น background นะครับ เลือกทั้งหมด แล้วก็กด Ctrl Shift สี่ Pre-compose ของมัน ตั้งชื่อว่า background แล้วก็ส่วนของที่เป็น character เนี่ย เราก็เลือกมันทั้งหมด แล้วก็ตั้งชื่อให้มันเป็น character แล้วกันครับ มันก็จะได้ตรงนี้มาละ ในตัว character กับ บี จี เนี่ย มันจะเป็นคนละ layer กันนะครับ เราลองมาดู reference เห็นไหมครับ มันจะมีกล้องซูมออกมากับภาพตรงเนี้ยที่เป็นคนละ layer เราก็ทำเหมือนกันเลย เราก็จะสร้างกล้องขึ้นมาครับ Control Alternate Shift C ครับ คือการกดคีย์ลัด ถ้าใครไม่อยากกดคีย์ลัดก็ไปที่ New Layer Camera ตรงนี้เลย ก็จะได้เหมือนกัน เราก็เลือกขนาดเราเลยว่าเราอยากได้ขนาดเท่าไหร่อะไรยังไง ผมจะเอาเป็น สามสิบห้า แล้วกัน โอเค เราก็จะเลือกสอง layer นี้ครับ กด Sweep Mode หรือว่ากด เอฟ สี่ นะครับ แล้วก็ติ๊กตรงนี้ครับ ที่มันเป็นกล่องสี่เหลี่ยม ให้มันเป็นโหมด ทรี ดี นะครับ อ่า มันจะขึ้นโหมดมาแล้ว เห็นคำว่าหนึ่งวิวนะครับ แล้วก็ปรับให้เป็นสองวิว อ่า มันก็จะได้ตรงนี้มาแล้ว ผมจะคลิกที่ Character Layer นะครับ แล้วก็ดึงมันออกมา ประมาณตรงนี้แล้วกัน แต่มันก็จะมีปัญหาตรงนี้ เราค่อยไป roto ออก เราลองมาดูกล้อง dolly มันจะเป็นการซูมออกมานั่นเอง แล้วก็หมุนกล้องด้วย แล้วก็จะทำเหมือนกันเลย ในหน้าตรงนี้ครับ เป็น top ผมจะสร้างตัวให้คาเมล่าเนี่ยมันเชื่อมไปอีกตัวหนึ่งก็คือใช้ Null Control นะครับ เราจะสร้างมันขึ้นมา Control Alternate Shift Y จะเป็นการสร้างตัว Parent มันครับ เราปรับให้เป็นโหมด ทรี ดี เลย อ่า จะได้มาแล้ว เราเอา Camera เนี่ย เอา Parent ตรงนี้ไปจิ้มกับนัวนะครับ มันก็จะขึ้นมาแล้ว ถ้าเราขยับนัวนะครับ Object เนี่ย เห็นไหมครับ กล้องเนี่ยมันก็ขยับตามไปด้วย เห็นไหม ประมาณนี้ ผมจะ keyframe จากตรงนี้แล้วกัน ผมจะเอาสักสองวิแล้วกัน สองวิ น่าจะโอเค ประมาณ ประมาณนี้ เข้าไปเล็กน้อย กล้องหมุน เห็นไหมครับ ถ้าผมหมุนเนี่ยเห็นไหม มันจะมีความเป็น ทรี ดี ตรงนี้ครับ ที่มันไม่เท่ากัน แบบนี้แล้วกัน จะได้เหมือนในหนัง กล้องซูมเข้าไป ถอยลงมา ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะ keyframe มาเลยนะครับ กด position ก็อันที่เรา keyframe นั่นเอง ตรงนี้ก็จะ rotate มันกลับมาให้เป็นลบ สองจุดห้า ให้มันเหมือนว่าหมุนออกมา แล้วเราก็จะเป็นการกล้องซูมเข้าไปครับ แล้วก็เลือกสองอันเนี้ย แล้วกด เอฟ เก้า ครับ ปึ๊บ ให้มันเท่าเดิมให้เป็น slow out แทน เห็นไหม มันก็จะได้มาแล้ว ถ้าภาพตรงนี้มันดูขยับน้อยนะ แล้วก็ดึง character ให้มันออกมาอีกครับ เห็นไหม มันจะดูความเป็นแบบว่ามีมิติมากขึ้นเล็กน้อย หรือว่ากล้องมันอาจจะเลนกว้างไป มาเป็นนับพันสองก็ได้ครับ ซูมเข้าไป ซูมเข้าไป ให้นี่มันออกเยอะเกินไป character ดันมันกลับเข้าไป อ่ะ ประมาณนี้ ดูน้อย เอามันออกมา เราก็จะได้ intro มาแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตรงนี้ปรับให้เป็นวิวเดียวก่อนแล้วกัน ผมจะล็อกตรงนี้ไว้ครับ แล้วก็ไปที่ character แล้วก็ลากมันมา แล้วก็ดูที่ตัวละครเรานะครับ character oat มันมีปัญหาอะไรจ๊ะ อืม อันนี้ก็โอเคอยู่นะ ไปที่พอพอว่าไงครับ ปรับ feather ให้เขาหน่อย ข้างนี้ละรู้สึกว่ามากไป แขนผมมากไปนะครับ เอาให้เป็น subtract ไป ปรับ feather ให้มันดึงไป ดินสอขีดเกินเล็กๆน้อยๆ ประมาณนี้ สองวิ เห็นครับ ผมก็จะได้มาแล้ว Peerawat ไทยเจริญกับประยุทธ์จันทร์อังคารา อ่ะผมก็จะใส่ motion blur ให้มันด้วยเล็กน้อย ตอนที่กล้อง dolly ออกมาเห็นไหม มันจะมีความเป็นแบบว่า motion blur นะครับ เห็นไหม ถ้าใครอยากปรับ motion blur มากกว่านี้ก็กด Ctrl K แล้วก็ปรับที่ Advanced นะครับ ตรงนี้ Shutter Angle แล้วก็ปรับได้เลย หรือว่าน้อยไปแล้วก็ปรับได้นะครับ ผมว่าแบบนี้แหละ หน้าผมก็จะขอบตาดำๆหน่อย เป็น ซี จี Artist ก็จะประมาณนี้ครับ นี่คือรูปณปัจจุบันเลย โอเค ได้แล้ว ก็จะประมาณนี้ เราก็จะตกแต่งสีให้มันเล็กน้อย ถ้าเราสร้าง light ขึ้นมาล่ะ เราเป็น point light อืม ดูดีแฮะ ไว้ตรงนี้ ร้อยยี่สิบ มีความมีระดับ พอร้อยเดียวพอร้อยเดียวก็ภาพดูมืดๆนะร้อยสิบมากัน อืม อ่ะ ก็จะได้มาแล้ว ดูมี light ตรงกลางครับ อืม โอเคเลย เสร็จแล้วเราก็จะเอาตัวนี้ที่ duplicate มันมาเลย ลากเข้ามาในนี้ ผมก็จะตั้งชื่อให้เป็นตัวนี้แล้วกัน เป็น Final v b e ก็คือ Final เสร็จแล้วนะ เราเอาแค่สองวินะครับ พิมพ์ไปเลย อ๋อ ในนี้ขอบมันจะไม่เบลอนะครับ แต่ของเรามันจะเป็นเบอร์เบอร์ เห็นไหม เราสามารถปรับได้เหมือนกัน ของเราจะเป็น เราจะปรับเบลอไปที่สิบนั่นเอง ผมจะเอาสักห้า ขอบมันก็จะเบลอน้อยลงละ สาม อืม สามขอบก็จะไม่ค่อยเบลอ แต่มันก็ดูแปลกๆนี่ เอาห้า สิบ เอาห้าแล้วกัน มาลองดูห้าก่อนว่ามัน work ไหม อืม ก็ได้เหมือนกันนะ แต่บัตรผม ผมขอเลื่อนบัตรตัวผมหน่อยแล้วกัน ตรงนี้มันดูโล่งๆ ตัวผมก็จะไปติดขอบตรงนี้ด้วย ประมาณนี้ ผมก็จะใส่ vignette ให้มันเล็กน้อยนะครับ เราจะสร้าง solid สีดำขึ้นมาเลย ง่ายๆ แล้วก็ roto มาเลยนะครับ ปรับ feather ไป ผมจะเอาสัก ห้าร้อยละกัน opacity เอาสัก ยี่สิบ อ่ะ กด motion blur ด้วย อืม ตรงนี้ผมมีปัญหา เข้าไปแก้ข้างใน อืม ก็จะได้มาแล้ว อ๋อ มันจะสว่างตรงนี้นะครับ มันจะดูสว่างสว่างที่แบบว่ามองชัดๆ ตรงนี้ก็จะมืดๆเล็กน้อย ของเราเนี่ยมันจะมืดๆตรงนี้ แต่ตรงนี้มันจะไม่สว่าง ผมจะสร้าง adjustment ขึ้นมาอีกหนึ่งตัวครับ แล้วก็โรโตช่วงที่มันจะสว่างๆประมาณนี้ ให้มันเท่าๆกันเลย เราก็จะปรับ feather ให้มันเอาสัก สองร้อย ผมจะใช้ brightness ครับ ดึงความสว่างของภาพมา ดึงไปเลยมาสัก ยี่สิบ เห็นไหมภาพมันจะ ดูเน้น point light ตรงกลางครับ แต่ตอนนี้มันจะขาว burn ไปเลยนะ ช่างมัน copy ทั้งชื่อเลยก็ได้ อ่ะ ลองเล่นดู โอเค แล้วก็จะเสร็จแล้วนะครับ กับนักเรียนจอมป่วนกับผอ.โกงกิน ก็จะประมาณนี้ อ่ะ แล้วก็จะใส่ add grain เข้าไปปิดท้ายแล้วกัน ให้ภาพมันดูมีน้อยของมันเล็กๆน้อยๆ เลือกกันเลย เอาอันไหนดีสัก ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วกัน ไซส์ สอง หนึ่งจุดห้า แล้วกัน ปรับให้เป็น Final Output มันดูน้อยเยอะจัง ศูนย์จุดศูนย์ห้า ไซส์ หนึ่งจุดแปด ก็จะเป็นอันที่เราเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ อ่ะ เรามาลองดูเล่นกันรอบสุดท้าย Motion Blur เปิดเรียบร้อย เป็นไง ก็จะเป็นงานที่เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับการทำ intro ซีรีส์ ฉลาดเกมส์โกงก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าใครมีข้อสงสัยอยากถามอะไรก็สามารถพิมพ์สอบถามได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบคำถามให้ครับว่าติดขัดตรงไหนอะไรยังไง หรือว่าผมสอนเร็วไปยังไง สามารถกดกอกลับได้นะครับว่าผมคลิกตรงไหนอะไรยังไง บางทีผมอาจจะสอนลัดขั้นตอนไปหรือว่ากดคีย์ลัดมากไปยังไงก็บอกได้นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับการทำ intro ไว้คลิปหน้าเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ครับ คลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปแล้วกัน คลิปหน้านะผมจะทำคลิปอะไรเนี่ย หรือว่าทำคลิปสอนอะไรเนี่ย ก็อย่าลืมติดตามไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย